มีดพกปลายแหลมนะผมสวัสดีครับผมบ่าวเปานะผมวันนี้จะพามาดูนะผม มีดพกปลายแหลมตัวนี้เป็นเหล็กพิเศษนะผมเหล็กแมงกานีสผสมเหล็กกล้านะครับผมมาดูว่าจะทนแข็งแรงแค่ไหนมานะฮะอันนี้เป็นไม้แบบสามชนิดเลยนะครับเอาไม้นี้ก่อน นี่ ตัดได้นะครับผมมาไผ่นะครับผม อันนี้เป็นไผ่ตันนะฮะ ตัดได้แบบนี้นะผมอ่า ตัวนี้เป็นไม้อ่าเหมือนไม้ประดู่เลยนะครับผม ดูกันครับ นี่เป็นไม้เนื้อแดงนะครับผมคมใช้ได้นะครับดูเหล็กครับ แข็งแรงจริงนะครับผมสันหนาห้ามิลความยาวรวมด้ามนะครับผม สี่สิบห้าเซนนะครับผมใครสนใจนะผม สองร้อยเก้าสิบบาทนะผม มีค่าส่งห้าสิบนะผมแถมถุงมือให้หนึ่งคู่นะครับผมเก็บเงินปลายทางครับผมใครสนใจกดหนึ่งใต้คลิปได้เลยนะผมขอบคุณครับ